สวัสดี นี่เราเอง เราคือ Food Waste ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเราคืออะไร เราก็คือขยะอาหารที่เกิดจากการกินเหลือของทุกคนยังไงล่ะ รู้หรือไม่ว่าเราน่ะ สามารถสร้างความเดือดร้อนให้โลกได้มากแค่ไหน บางครั้งทุกคนอาจจะคิดว่าจะกำจัดเราได้ง่ายๆ เพียงแค่เอาไปฝังกลบก็จบแล้ว แต่ที่จริงแล้วเรายังเป็นตัวสร้างก๊าซมีเทน ที่ส่งผลต่อปัญหาโลกร้อนได้อีกด้วย งั้นมาดูกันเลยว่าผลกระทบจากเรามีอะไรกันบ้าง ผลกระทบด้านเศรษฐกิจ การที่มีขยะอาหารเพิ่มขึ้นทุกวัน เป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายในระดับครัวเรือน และเพิ่มรายจ่ายของภาครัฐในการกำจัดขยะอาหารเหล่านี้ ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมที่ Food Waste สร้างให้กับโลกของเรา คือการเกิดก๊าซมีเทนหรือก๊าซเรือนกระจกจากการฝังกลบขยะอาหาร สู่ชั้นบรรยากาศของโลก ซึ่งมันส่งผลกระทบให้เกิดภาวะเรือนกระจกที่รุนแรงกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถึง 25 เท่า เป็นสาเหตุของการเกิดโลกร้อน นอกจากนี้เรายังสูญเสียทรัพยากรต่างๆ ไปอย่างไร้ค่าอีกด้วย
รายวันค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นรายสัปดาห์ค่ะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้วางแผนหรอกค่ะ คืออยากกินอะไรก็ซื้อมาไว้ก่อน เผื่อมีโอกาสได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางครั้งก็วางแผนนะคะ แต่บางครั้งไปซื้อก็อยากซื้ออะไรก็ซื้อกลับมาเลยอะค่ะ ถ้ามันเหลือก็เก็บไว้เผื่อมื้ออาหารหน้าเอามาทำอีกค่ะ แต่บางทีมันก็หมดอายุเราก็ทิ้งไปเลยค่ะ
คือถ้าเหลือบ้างก็เก็บไว้ในช่องฟรีซอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากก็เก็บไว้จนลืม บางครั้งก็ไม่ได้ใช้
เห็นไหมล่ะทุกคน ถ้าซื้อมาแล้วก็กินไม่หมด สั่งของมาก็เหลือ เฮ้ยแต่ว่าเรามีผู้ช่วยอีกคนที่จะมาช่วยเราในเรื่องนี้ เดี๋ยวเราขอติดต่อผู้ช่วยกันก่อนนะ
เราคือแอป Happy Food Zero Waste แอปพลิเคชันของเรามีการคาดการณ์แนวโน้มธุรกิจในอนาคต โดยอ้างอิงจากจำนวนผู้คนที่เริ่มสนใจในการรณรงค์ปัญหา Food Waste กันมากขึ้นในปัจจุบัน ซึ่งในอนาคตก็มีแนวโน้มที่ผู้คนมาร่วมรณรงค์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ผู้คนเหล่านี้พร้อมที่จะสนับสนุนและใช้นวัตกรรมที่เกี่ยวกับ Food Waste ซึ่งจะเป็นผลดีต่อการเติบโตทางธุรกิจของแอปพลิเคชันของเราเป็นอย่างมาก คาดว่าจะส่งผลดีต่อกำไร และมีจำนวนผู้ใช้งานที่เพิ่มขึ้นในอนาคต รวมไปถึงในสถานการณ์ปัจจุบันที่มีโรคระบาด ผู้คนต่างใช้ชีวิตตามแบบฉบับ New Normal และเทคโนโลยีก็สามารถเข้าถึงตัวบุคคลมากขึ้น ทำให้ผู้คนหันมาใช้บริการซื้อขายของออนไลน์มากขึ้น แอปพลิเคชันในการจัดซื้ออาหารของเรา จึงเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับวิถีชีวิตปัจจุบันและในอนาคตสำหรับ partner หลักๆของเราจะเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่ และร้านค้ารายย่อยที่ขายวัตถุดิบสำหรับทำอาหาร ไรเดอร์จะทำการจัดส่งวัตถุดิบแก่ลูกค้า ผู้ให้บริการทางด้านอินเทอร์เน็ต และองค์กรที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรณรงค์ Food Waste ค่ะ
กระแสรายได้หลักเราจะได้จากแอปที่ถูกเรียกใช้งานอยู่บ่อยๆ จากการสั่งวัตถุดิบที่สั่งซื้อ ซึ่งสร้างรายได้ให้กับร้านค้ารายย่อย แอปมีผู้ใช้งานจำนวนมากตามกลุ่มเป้าหมาย มีความกว้างพอ แอปใกล้กับการเงินหรือทางผ่านเงิน ต่อให้ผู้ใช้งานน้อย แต่จ่ายต่อหน่วยเยอะก็ทำเงินได้ เช่น สั่งวัตถุดิบเยอะเวลามีปาร์ตี้ จ่ายแบบตัดบัตร ต่อให้ได้กำไรน้อย แต่พอมีเงิน มีคนมาอยู่ในแอปจำนวนมาก จะเหนี่ยวนำสร้าง value ให้กับแอป มีคนใช้งานเยอะ เห็นฐานเงินเดือน เห็นรายรับรายจ่าย เกิดการลดหย่อนภาษี มีประกันมาจัดการภาษี ช่องทางจึงเกิดขึ้นได้ง่าย
แอปพลิเคชันของเราจะมีความพิเศษตรงที่ ทางแอปจะมีการคำนวณสัดส่วนของวัตถุดิบต่อมื้ออาหาร ให้เหมาะสมต่อผู้บริโภค เพื่อที่จะไม่ให้เหลือทิ้งจนกลายเป็นขยะ นอกจากนี้แอปพลิเคชันยังเป็นทางเลือกในการซื้อของมาทำอาหารเพิ่มอีกทางเลือกหนึ่งซึ่งเป็นทางเลือกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และเป็นมิตรต่อผู้บริโภค สิ่งแวดล้อมก็จะดีขึ้น ตัวผู้บริโภคก็ได้รับอาหารที่สดใหม่ ปริมาณที่เหมาะสม ไม่ต้องเสียเงินซื้อวัตถุดิบในราคาแพงแล้วไม่ได้ใช้ เหลือเอาไปทิ้ง เป็นการประหยัดเงินและสะดวกมากขึ้น นอกจากนี้ภายในแอปพลิเคชันยังมีทั้งวิธีการทำอาหาร การถนอมอาหาร และโปรแกรมแจ้งเตือนวันหมดอายุของอาหาร ดังนั้นผู้บริโภคจะได้ประโยชน์ในส่วนที่ไม่ต้องเสียเงินสิ้นเปลืองไปกับการซื้อของมา แล้วไม่ได้ใช้จนมันเสียไป แล้วก็ต้องทิ้งค่ะ
แล้วถ้าเราใช้แอปพลิเคชันนี้ มันจะสามารถช่วยสิ่งแวดล้อมได้ยังไงล่ะ
เนื่องจากแอปพลิเคชันของเราเป็นแอปที่ทำขึ้นมาเพื่อลดปัญหา food waste ถ้า food waste ลดลงก็จะสามารถช่วยสิ่งแวดล้อมได้หลายด้าน โดยพิจารณาจากความเชื่อมโยงกับ SDGs ด้านที่ 2 ขจัดความอยากสร้างความมั่นคงทางอาหาร ด้านที่ 8 ส่งเสริมการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืน ด้านที่ 12 สร้างรูปแบบการผลิตและการบริโภคที่ยั่งยืน ด้านที่ 13 ดำเนินการอย่างเร่งด่วนเพื่อแก้ปัญหาโลกร้อน 14 อนุรักษ์และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรทางทะเลอย่างยั่งยืน ด้านที่ 15 ส่งเสริมการใช้ประโยชน์ที่ยั่งยืนของระบบนิเวศ
เห็นแบบนี้แล้วเราก็อยากให้ทุกคนเห็นถึงปัญหาของ food waste กันมากๆนะ ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง เมื่อถูกกินทิ้งขว้างจึงเป็นปัญหาขยะ สุดท้ายนี้ ทางเราก็ขอขอบคุณรายวิชาแอนโทรโปซีน ที่ทำให้เรามีส่วนร่วมในการเป็นกระบอกเสียงให้กับทุกคน ตระหนักถึงปัญหาของ food waste ที่ส่งผลกระทบต่อโลกของเรา และให้เรามีส่วนร่วมโดยเป็นส่วนหนึ่ง ในการคิดนวัตกรรมที่จะช่วยลดปัญหาภาวะโลกร้อน ขอขอบคุณค่ะ